สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคันเลยนะคะแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ แอร์ตอนหลังด้วยนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัว G นะ สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ กุญแจสำรองครบ สอง ดอกเลยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ อะไหล่ก็หาได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลยนะคะ เป็นรถที่หรูหราขับดีอะไหล่หาได้ง่าย แล้วก็แอร์ก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี เกียร์ออโต้ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ